เดี๋ยวที่เปิดให้เบิ่ง
อ๋อเปิดตรงรถไป ของผมถ่ายวิดีโอไว้เลยละครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเท่าใดก็ราคาเท่าใดก็
ตัวนี้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเนาะเพิ่นว่าสามหมื่นห้านะครับผมพี่น้อง
มีราคาเท่าใดก็มีครับตั้งแต่หมื่นกว่าบาท
เอ อนี่แหละฝีมือสุดยอดแล้วครับผมเนาะนี่เป็นเฮ็ดภายในนะครับผม พูดนะ
เพราะว่าตัวนี้มันลงมันไม่อัด
ฝีมือดีนะครับผมเนาะ นี่พื้นอย่างดีเลยครับ ไม่หนาครับผม นี่ครับกำลังลงสีเพิ่นคนสั่งเพิ่นนะครับผมเนาะ แค่จมูกท่านบ่ <laughs> จังเลย
ไปเรื่อยๆนะ
เฮ็ดเรื่อยๆบ่
ครับผม
เอ
แล้วแต่ออเดอร์สั่ง
อเถอะ สุดยอดสุดยอดนะครับผมอันนี้มา
ครับ
บึงของหลงนะครับผม นี่ งาน handmade เนาะใส่มือ สุดยอดดีๆสุดยอด ดูนะ ไม่อย่างหนาเลยเนาะ ครับ
พอลูกค้าผมสั่งมาจังซี่นะครับ
อืมสั่งได้เลย
ครับ
มีหลายราคาเนาะ
ครับผมมีหลายราคาครับ
นี่ครับผมเปิดเลยครับผม
อันนี้ก็มีการการค้นขึ้น
ค้ำไว้แบบ นั้นมีกันพร้อมนะครับผมเนาะ เอาไม้ไผ่เฮ็ดเอานะครับผมนี่ สุดยอดนะครับผมเนาะฝีมือ นี่ครับ
เขารีวิว
โอ้นี่ครับ สุดยอดสุดยอด มีราคาใดเนี่ยครับผมมีสามหมื่นห้า
ตั้งแต่หมื่นหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทขึ้นไปนะครับผมเนาะเพิ่นบอกว่ามีราคาตั้งแต่หมื่นกว่าบาทขึ้นไปนะครับพิกัดก็อยู่หน้าวัดนะครับผมเนาะบึงของหลงนี่แหละครับผม นี่ครับ ผู้ใดสนใจก็ นี่ครับติดต่อเพิ่นได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวแปะเบอร์โทรไปให้นะครับผม
มีตุ้มตุ้มนั่งเรียนพร้อมราคา
นี่ ใช้เวลาเฮ็ดดนบ่ครับผม
ไอ้นี่อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมเนาะ
ประมาณ อาทิตย์ ปลายๆนี่แหละ
มี ไอ้ผู้ช่วยช่างจักคนนะครับผมคนเดียวนี่บ่หรือจังได
ก็ ก็แล้วแต่บางเทื่อก็สัญจรมาเรื่อย
อ๋อให้คนมาซอยอย่างซี่เด้ครับผม
ครับคันงานเร่งหลายก็ให้เพิ่นมา
อืมสุดยอดสุดยอดนะครับผมเนาะก็ เป็นงานฝีมือนะครับผมเนาะที่ น่าสนใจนะครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจที่อยากจะได้นะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อเพิ่นได้เลยนะครับผมเนาะโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมนี่ครับเอา คอยติดตามว่าเจออาชีพอื่นๆใดๆก็จะมาลงนะครับ มีอาชีพที่หลากหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ